และนี่ก็คือเตาปิ้งย่างที่ใช้เงินเพียงแค่20 บาทในการทำนะครับ วิธีทำเนี่ยก่อนอื่นให้ไปหาอิฐบล็อกมาแบบนี้นะครับนี่แล้วเมื่อหามาได้แล้วเราทำการเจาะนะครับวิธีเจาะเลยเจาะตรงที่มันมีช่องว่างตรงนี้นะครับ ดอกสว่านยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะครับแล้วก็ยิ่งเจาะหลายรูก็ยิ่งดีครับมันจะเป็นรูระบายอากาศครับ แล้วเมื่อได้รูรังผึ้งแบบนี้แล้วขั้นตอนต่อไปให้ทำการปัดกวาดเศษอิฐเศษปูนนะครับนี่ให้สะอาดก่อนที่จะนำไปใช้งานนะครับ วิธีการใช้เนี่ยจะตั้งบนดินหรือว่าจะตั้งบนปูนก็ได้นะครับถ้าจะให้ดีเนี่ยต้องหาที่ที่มันเรียบๆพื้นเสมอกันนะครับแล้วก็ถ้าจะให้ดีนะครับบังแนะนำให้เอาหาอะไรมาลองครับหรือจะถ้าหาเหล็กแบบนี้ไม่ได้ก็เอาอิฐเศษอิฐที่แตกเนี่ยมาลองก็ได้ครับ นี่ลองให้มันสูงขึ้นแล้วก็เอาอิฐบล็อกมาวางแบบนี้ครับนี่ ตอนนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับนี่ ใส่ถ่านเตรียมตัวก่อไฟครับสำหรับใครที่สงสัยว่าเอาอิฐบล็อก3อันเนี่ยมาวางข้างๆทำไมประโยชน์ของมันก็คือ1นะครับ จะไว้บังลมครับนี่บังลมแล้วก็เราจะทำเป็นฐานเอาไว้วางตะแกรงครับ นี่เดี๋ยวบังขออนุญาตจุดไฟให้ดูนะครับ หลังจากก่อเสร็จนะครับเราจะมาทดสอบรังผึ้งด้วยการเป่าลมนะครับคือบังหาที่พัดไม่เจอครับบังก็เลยต้องใช้ไดร์กิ๊กก๊อกมาเป่าแบบนี้นะครับ ถ้าหากว่าใครมีดอกสว่านที่ใหญ่นะครับจะยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยครับเพราะว่ารังผึ้งเราจะใหญ่กว่าและยิ่งเราเจาะหลายๆรูเนี่ย ไฟมันจะยิ่งแรงครับนี่ อันนี้สำหรับบังถือว่าใช้ได้ครับยังไม่ดีมากครับ ตอนนี้ก็6 โมงเย็นแล้วนะครับก็จะเหลือไฟประมาณนี้นะครับ วิธีการเขี่ยนะครับนี่เราเขี่ยเขี่ยเขี่ยดูนะครับรูไม่ตันนะครับนี่ บังพยายามกวาดไปกวาดมานะครับแล้วก็สังเกตเอาเองครับ นี่รูไม่ตันนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็เป็นที่เก็บขี้เถ้านะครับแล้วสุดท้ายนี้บังอยากจะบอกนะครับถ้าบังให้คะแนนบังให้ประมาณสัก 6.5 คะแนนเต็ม 10 นะครับสำหรับเตาตัวนี้นะครับ